Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเจาะ skill ของ Gundam Astray Gold Frame Amatsu Hana เวอร์ชัน Hana นะครับผมก็เป็น mobile suit ร่างสุดท้ายของ Gold Frame แล้วนะครับตัวนี้เนาะโอเคเรามาดูโบชัวกันคร่าวๆนะครับผมฮานะตัวนี้นะครับผมเป็น mobile suit ที่ยืนอยู่แนวหลังนะครับประเภทรอบด้านนั่นเองนะ ค่าความถนัดภูมิประเทศนะครับผมก็จะอยู่บนอวกาศแล้วก็บนพื้นดินนะครับนี่เขาจะได้รับโบนัสนะส่วนน้ำนะครับผมลงไปก็จะไม่สูญเสียค่า status นั่นเองนะ เรามาดูค่า status ของฮานะกันต่อนะว่าเป็นยังไงนะครับผม HP นะครับจะอยู่ที่ 41,000 นะครับผมโจมตี beam 470 นะครับโจมตีวัตถุ 1,380 นะครับผมป้องกัน beam นะ 1,400 ป้องกันวัตถุก็ 1,500 นะครับผม damage critical อยู่ที่ 90 นะครับค่าความแม่นยำอยู่ที่ 600 นะครับผมอัตราการหลบหลีกก็ 600 เช่นเดียวกันนะครับค่าความว่องไวก็อยู่ที่ 464 นั่นเองนะสุดท้ายฟื้นฟู EN นะครับอยู่ที่ 438 นะครับจากค่า status นี้นะครับผมมันมีความเป็นไปได้นะว่าอามาสุฮานะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่มีความเป็นไปได้ว่าจะทำ damage ได้นะครับตัวนี้เนาะเพราะว่าการโจมตีวัตถุเนี่ยจะอยู่ที่ 1,300 นะครับซึ่ง เมื่อมองดูแล้วนะครับเป็นความรู้สึกที่ สายรอบด้าน damage ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่ามันก็ยังต่ำไม่สู้เจ้า mobile suit บางตัวนะในซีรีส์ WO นะครับที่เขาเพิ่งออกมาเนาะ ไอตัวนั้นนี่คือแบบมันเป็น damage 900 นะครับผมแต่ว่ามันอาศัย chain แบบหนักๆเลยนะไอตัวนั้นนะครับผมมันก็ยังเป็นตัวที่ทำ damage ได้นะเพราะฉะนั้น การที่เราเห็น status ของฮานะ5ดาวแบบนี้นะครับผมอันนี้ยังฟันธงไม่ได้นะว่าเขาจะทำการ เป็นสายโจมตีได้หรือเปล่านะครับอันนี้เราต้องรอดูกันต่อไปนะว่า skill เขาเนี่ยจะ support ได้ขนาดไหนนะครับในส่วนของ3 status นะครับผมบอกได้เลยว่ามันโดดเด่นมากๆนะเรื่องของการหลบหลีกนะครับอยู่ที่600เลยนะแล้วก็ค่าความแม่นยำอยู่ที่600เช่นเดียวกันอันนี้โดดเด่นแบบชัดเจนนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นสายรอบด้านที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ อันนี้ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาพูดถึง skill ธรรมดาที่1นะครับเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะมีชื่อว่า Princess of the Sky นะครับผมขณะเริ่มต่อสู้นะศัตรูทุกตัวนะครับจะติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับผม อันนี้เป็น skill ในการเสกนะครับโอกาสติดคือ 100% นะครับผมเสกใส่ฝั่งตรงข้ามนะให้มีสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูกันนะครับพรรคพวกทั้งหมดนะครับจะมีการติดสถานะอัพค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain นะครับผมแล้วก็อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับตรงนี้เขาจะให้มาอยู่ที่ 9,999 หน่วยเลยนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มไปอีก 1 หน่วยต่อ 1 chain นะครับ มีระยะเวลาคือ 10 วินะครับผม ก็ให้อยู่แค่ 10 วินะ ถัดมานะครับผมก็จะมีการสร้างความต้านทานสภาวะฟื้นฟู HP ไม่ได้ให้กับทีมตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ติดสถานะกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill ด้วยนั่นเองนะครับผม เรื่องของการติดกำแพงเหล็กนะครับทั้งฝั่งตัวเองแล้วก็ฝั่งศัตรูนะครับผมจะติดกันอยู่ที่ 10 วินะครับผมนี่ตรงนี้นะครับจะติดกันอยู่ที่ 10 วินะส่วนการป้องกันสภาวะฟื้นฟู HP ไม่ได้นะครับผม ในจุดนี้นะครับเนี่ยฟื้นฟู HP ไม่ได้นะจะติดให้กับทีมอยู่ที่ 60 วินะครับก็เกือบทั้งเกมนะครับผม skill ต่อมานะครับผมเป็น skill ธรรมดาที่2นะอันนี้ก็ให้ดูท่า action อนิเมะก่อนนะครับผมก็จะเป็นการ ฮานะเนี่ยจะเป็นการ warp นะครับหายตัวอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเรื่องของการ buff นั่นเองนะครับ skill ธรรมดาที่2นะครับผมมีชื่อว่ามิลาดคอนลอยนะครับผมอันนี้สำหรับผู้เล่นที่ ดูซีรีส์ซีเนี่ยน่าจะเข้าใจกันดีนะว่าอันนี้คืออะไรนะครับผม เรามาดู skill กันนะพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับแล้วก็ติดสถานะร่างแยกด้วยนะครับผมก็จะมีการใช้ร่างแยกไปอยู่ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับต่อมานะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะความแม่นยำให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ 100% นะครับให้กับตัวเองแค่ตัวเดียวนะแล้วก็มีระยะเวลาอยู่ที่ 12 วินะครับ เรามาดูกันต่อนะครับผม skill ธรรมดาที่ 3 นะครับ ผู้เล่นจะเห็นว่า action อนิเมะเนี่ยมันจะเป็นในการเล่นนะมันจะมีอยู่ 2 จังหวะนะครับผมจังหวะแรกเนี่ยเจ้าฮานะจะหายตัวไปโจมตีข้างหลังนะครับซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันหายตัวไปแต่ละทีคือโจมตีมันไม่ซ้ำตัวเลยนะครับผมแล้วก็ในจังหวะที่2นะครับผมก็มีการยกกล่องขึ้นบนหัวนะครับแล้วเป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้สันนิษฐานนะว่าเป็นการฟื้นฟู HP นะครับ skill ธรรมดาที่3นะครับผมมีชื่อว่าโทสึกะโนะ ทัตสึรุกินะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ถนัดจริงๆนะครับ มาว่ากันนะว่าเป็นยังไงนะครับผม skill นี้โจมตีเดี่ยวนะครับเน้นประเภทโจมตีธาตุวัตถุนะครับผมโจมตีโดน 100% นะแล้วก็มีการโจมตีตรงตัวนะครับผม มีการยับยั้งโจมตีโดน 100% ของฝั่งตรงข้ามนะครับ โอกาสในการเกิดนะก็คือ 90% นะครับผมก็จะติดอยู่ที่ 12 วิด้วยกันนะครับผมยับยั้งไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตี 100% นะครับผมโอกาสติดคือ 12 วินะอันนี้คือในส่วนของจังหวะแรกนะครับจังหวะที่เราเห็นเจ้าฮานะหายตัวไปแล้วไปโจมตีข้างหลังนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับจังหวะที่ 2 ก็คือพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับผมHP ของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ 40,000 นะครับแล้วก็ damage ที่จะโจมตีเข้าก็คือ 1,000 นั่นเองนะต่อมานะครับผมจะมีการแจกสถานะร่างแยกด้วยนะครับผมร่างแยกเนี่ยจะแยกไปอยู่ทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ15 ร่างนั่นเองนะต่อมานะครับมีสถานะฟื้นฟู HP ด้วยนะครับผม ตามที่บอกไปเมื่อกี้คือยกกล่องขึ้นบนหัวใช่ไหมนั่นแหละนะครับผมมีการฟื้นฟู HP นะก็จะฟื้นฟู HP อยู่ที่ 30% ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ธรรมดาที่ 4 นะครับลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมจังหวะแรกนะก็จะเป็นการโจมตีนะครับจากด้านหลังนั่นเองส่วนจังหวะที่2นะครับผมก็เหมือนเดิมนะคือยกกล่องขึ้นบนหัวอีกแล้วนะครับจะชาบูอะไรกันขนาดนั้นนะ skill ธรรมดาที่ 4 นะครับผมชื่อว่ามากะโนะอิคุทาชิไคนะครับผมอันนี้อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะมาดู skill กันนะโจมตีเดี่ยวนะครับศัตรูที่มีความแม่นยำสูงสุดนะครับผมธาตุวัตถุโจมตีโดน 100% ดาวความแม่นยำแบบ chain นะครับผมแล้วก็มีการยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน 100% ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นจังหวะที่ 1 นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับผมจังหวะที่เขาหายตัวไปโจมตีนั่นแหละนะครับผมโอกาสนะครับดาวความแม่นยำแบบ chain นะแล้วก็ยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน 100% นะครับผม โอกาสเกิดอยู่ที่ 90% นะครับส่วนเรื่องของการดาวนะครับผมจะเริ่มต้นอยู่ที่300หน่วยนะแล้วก็จะลดต่อไปอีก3หน่วยต่อ 1% นั่นเองนะครับถัดมานะครับผมในจังหวะที่2นะเรามาดูกันนะครับผมพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับผม HP barrier ก็จะเหมือนเดิมนะครับจะอยู่ที่ 40,000 แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 1,000 นั่นเองนะครับผมมีการติดสถานะร่างแยกด้วยนะครับผมร่างแยกก็จะอยู่ที่15 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการฟื้นฟู HP นะครับผมจะฟื้นฟูเข้ามาที่ 30% นั่นเองนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็จะมีการ buff ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมก็คือการอัพความแม่นยำแบบ chain นั่นเองนะครับผมเรื่องของการอัพความแม่นยำเนี่ยค่าตั้งต้นนะจะอยู่ที่600หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มเข้าไปอีก3หน่วยต่อ1 chain ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูท่าไม้ตายของฮานะกันนะว่าจะเป็นยังไง ในท่า action อนิเมะนะครับผมผู้เล่นจะเห็นว่าท่าไม้ตายเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนการเล่น3จังหวะนะครับ จังหวะแรกนะจะเห็นว่า อามาสุฮานะนะครับผมจะมีการเล่นดึงนะครับผมดึงให้ หุ่นอยู่แนวหลังเนี่ยมายืนที่แนวหน้านะครับแล้วจังหวะที่2เขาก็ทำการพุ่งลงมาโจมตีนะครับผมมีการติด stun ด้วยนะครับและจังหวะที่3ก็คือ ยกกล่องขึ้นบนหัวเหมือนเดิมนะครับผม ในท่าไม้ตายนะครับผมชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับเรามาดูกันนะว่ามันจะ3จังหวะอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมพื้นที่แนวหลังนะครับผมฉุดลากหลายตัวนะครับแล้วก็มีการก่อสภาวะมึนงงนะครับผมล้างความต้านทานสภาวะมึนงงด้วยนะครับ อันนี้คือจังหวะแรกนะครับผมเขาจะทำการฉุดลากหลายตัวนะลงพื้นที่นะครับเขาไม่ได้ระบุว่าแนวหลังนะครับเขาลงพื้นที่แนวหลังนั่นเองนะถ้าหากว่า mobile suit เนี่ยมันไม่ได้ยืนอยู่แนวหลังนะครับผม หรือว่าไม่ได้ประจำตำแหน่งนะกำลังโดดออกไปทำท่า action อยู่อันนี้จะไม่โดนนะครับแล้วก็ skill นี้จะเป็นลักษณะการหลบไม่ได้นะครับผม skill เจ้าดึงเนี่ย skill ของการดึงเนี่ยคือมันจะหลบไม่ได้นะครับยกเว้นแต่ว่า mobile suit มันจะไม่ได้ประจำตำแหน่งนั่นเองนะ อันนี้เขาระบุว่าเป็นพื้นที่นะครับผม ต่อมานะครับผมก่อสภาวะมึนงงเนาะมันก็จะอยู่ที่ 90% นะครับโอกาสในการติดนะ 90% นะครับผมก็จะ stun ไปที่3วินะครับผมส่วน skill นี้เนี่ยมีการล้างความต้านทานสภาวะมึนงงด้วยนะครับเขาล้างไปในตัวเลยนะโอกาสล้างคือ 90% นะครับแล้วก็ก่อมึนงงอีก 90% เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมในจังหวะที่2นะครับผมก็คือการโจมตีพื้นที่แนวหน้านะครับผม พอเจ้าฮานะนะครับผมดึง mobile suit มาอยู่แนวหน้าแล้วนะครับเขาก็จะทำการเล่นจังหวะที่2นะในการโจมตีลงพื้นที่แนวหน้านะครับธาตุวัตถุติดชะงักนะครับผมแล้วก็โจมตีโดน 100% นะโจมตีตรงตัวด้วยนะครับผมมีการยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน 100% ด้วยนะครับผมโอกาสที่จะติดการยับยั้งนะครับก็คือ 90% เหมือนกันนะครับผมเป็นระยะเวลา 12 วินั่นเองนะครับ และในจังหวะที่3นะครับผมก็คือพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมมีการติดสถานะร่างแยกนะครับผมก็จะติดให้ทั้งหมด 15 ครั้งนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟู HP เหมือนเดิมนะครับผม จำนวนในการฟื้นฟูก็จะอยู่ที่ 30% เหมือนเดิมนะ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูท่าไม้ตาย Red Hell กันนะว่าฮานะเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมเห็นนะก็น่าจะเป็นการเล่น 3 จังหวะเหมือนกันนะครับผมจังหวะแรกเนี่ยเขาจะทำการ buff นะครับผมโดยการเอาดาบปักลงพื้นนะครับยืนท่า action ก่อนนะจังหวะที่ 2 ก็จะใช้ลวดสลิงนะครับเข็มสลิงอะไรก็ว่ากันไปเนาะดึง mobile suit แนวหลังนะครับมาอยู่ข้างหน้านะครับผมและจังหวะที่3ฮานะก็จะพุ่งออกไปโจมตีนั่นเองนะก็เป็น 3 จังหวะนะครับผมตามที่ผมเห็นในท่า action นะครับ เรามาดูท่าไม้ตาย Red Hail กันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะชื่อของท่าไม้ตาย Red Hail นะครับผม อ่านยากนิดนึงนะครับชื่อว่าอาเมโนะ มุราคุโมโนะซึรุกินะครับอันนี้อ่านผิดขออภัยด้วยจริงๆนะ มาดูเงื่อนไขกันนะครับผมเงื่อนไขในการใช้ Red Hail นะครับก็คือว่า พรรคพวกของตัวเองนะครับผมทีมของตัวเองนี่แหละนะจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ 20 ครั้งนะครับ skill Red Hail นี้จึงจะทำงานนั่นเองนะครับผมมาเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็น 3 จังหวะอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะจังหวะแรกนะครับผมพื้นที่แนวหลังนะครับมีการฉุดลากหลายตัวนะครับอันนี้เหมือนท่าไม้ตายเลยนะ มีโอกาส 100% นะครับผมที่จะก่อสภาวะมึนงงนะล้างความต้านทานสภาวะมึนงงด้วยนะครับผมอันนี้จะติด stun กันอยู่ที่ 3 วิเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับผมจังหวะที่2นะก็เป็นการโจมตีพื้นที่แนวหน้านะครับธาตุวัตถุติดชะงักนะครับผมโจมตีเจาะเกราะนะครับผมก็คือโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนั่นเองนะแล้วก็มีการโจมตีโดน 100% นะครับผมโจมตี critical ด้วยนะครับ จำกันได้ไหม status ของฮานะเนี่ย damage critical อยู่ที่ 90% นะครับผมถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะ มีการโจมตีแบบตรงตัวด้วยนะครับผมแล้วก็โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับผมมีการล้างกำแพงเหล็กออกไปด้วยนะ โอเค อ่ะ สถานะการล้างกำแพงเหล็กนะครับผมก็มีโอกาสเกิดคือ 100% เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้คือจังหวะที่2นะครับ แล้วก็ในจังหวะที่3นะครับตัวเองเนี่ยจะมีการอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับผมแล้วก็มีการรักษาสภาวะผิดปกติให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะครับผมอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับผมเขาก็จะให้มาอยู่ที่ 3,000 หน่วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มให้อีก 15 หน่วยต่อ 1 chain นั่นเองนะครับผมการอัพเนี่ยมันจะมีระยะอยู่แค่ 5 วินะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการอัพพลังโจมตีนะครับผมมันจะเอาไว้ใช้กับท่าไม้ตาย Red Hail เท่านั้นนะครับผม การทำงาน skill Red Hail ของฮานะนะครับ เริ่มแรกเลยนะก็คือตัวเองเนี่ยจะอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ก่อนนะครับแล้วก็มีการรักษาสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผมอันนี้คือจังหวะแรกนะครับ พอ เขาใช้จังหวะแรกเสร็จแล้วนะครับผมจังหวะที่2ก็จะดึง mobile suit นะที่อยู่แนวหลังเนี่ยเข้ามาข้างหน้านะครับผมแล้วก็มีการก่อสภาวะ stun ด้วยนะครับก็คือมึนงงนั่นเองนะ ต่อมานะครับผมจังหวะที่3นะครับก็เป็นการโจมตีลงพื้นที่แนวหน้านะครับธาตุวัตถุชะงักโจมตีเจาะเกราะโจมตีโดน 100% แล้วก็มีการโจมตีแบบ critical นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมี barrier คุ้มครองหรือเปล่านะเพราะเขาโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองไปเลยนะครับผมและมีโอกาส 100% นะที่จะล้างกำแพงเหล็กออกไปด้วยนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผมฮานะ mobile suit 5ดาวตัวนี้นะ อย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะครับผม ก็คือสถานะ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับเขามีการแจกกำแพงเหล็กในวงเล็บความเสียหายจาก skill นะครับผม อันเนี้ยผู้เล่นทุกท่านน่ะมองปั๊บก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่ามันออกมาแก้ทางตัวไหนนะครับแน่นอนมันออกมาแก้ทาง mobile suit สายฟื้นฟู5ดาวนะครับผมก็คือตัวปู่นั่นเองนะเนี่ย เมื่อเริ่มเกมมานะครับผมเจ้าปู่สายฟื้นฟู5ดาวนะครับผมเขาจะทำการติดสถานะกำแพงเหล็กนะครับมันจะทำการใช้ก่อนนะครับผมแล้วสถานะของฮานะตัวนี้นะครับผมเขาอยู่แนวหลังนะเขาก็จะใช้ตามหลังนั่นเองนะครับผมโดยการยึดกฎในเกมนะครับว่าสถานะกำแพงเหล็กเนี่ยเขาจะยึดอันล่าสุดนะครับอันไหนใช้ล่าสุดเขายึดตัวนั้นนะครับผมแล้ว skill ขณะเริ่มต่อสู้เนี่ยอันเนี้ยเขามอบให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับแปลว่าเอามาแก้ทางเต็มๆนะครับผม อันนี้เราเห็นชัดเจนนะว่ามันเป็นการแก้ทางแบบเต็มๆนะครับต่อมานะ skill ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการเล่นร่างแยกนะครับผมแล้วก็มีการยับยั้งไม่ให้โจมตีโดน 100% นะครับผมมันเหมือนกับว่าพยายามทำให้ทีมเนี่ย ซื้อเวลาหรือว่ายื้อเวลานะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ฮานะตัวนี้นะครับผมเป็นสายรอบด้านที่มีเรื่องของการฟื้นฟู HP นะครับ ดูไปแล้วก็แปลกๆนะครับผมสายรอบด้านที่ฟื้นฟู HP เนาะมันจะฟื้นฟูให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับผม30% เลยนะแล้วก็มีการแจกสถานะบาเรียคุ้มครองให้กับพรรคพวกด้วยนะครับ มีการแจกร่างแยกให้กับพรรคพวกด้วยนะ สองอย่างนี้นะครับผมมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่า ฮานะเนี่ยมันเป็นประเภทเอามาแก้ทาง mobile suit 5ดาวโดยเฉพาะนะครับเอามาแก้ทางไอ้พวกสาย กำแพงเหล็กเมื่อเริ่มเกมนะครับผมแล้วก็พยายามทำให้ทีมของตัวเองเนี่ยอยู่รอดนะครับโดยการที่ตัวเองเป็นสายรอบด้านแต่ไม่ใช่รอบด้านทำ damage นะครับผมเป็นรอบด้านสาย heal พยายามทำให้ทีมมันรอดแบบนั้นนะครับแล้วก็ skill damage จริงๆของฮานะเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นที่ท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมซึ่งจะต้องรอให้ทีมของตัวเองเนี่ยใช้ท่าไม้ตายครบ 20 ครั้งนะครับ เพราะว่า skill นี้นะครับผมเป็น skill เดียวที่มีการโจมตีแบบ critical นะครับผม แล้วก็โจมตีเจาะเกราะด้วยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็มีการโจมตีทะลุ barrier ด้วยนะฮะล้ำกำแพงเหล็กออกไปด้วยอะไรเงี้ยแปลว่าฮานะเนี่ย เขาจะโจมตีแบบหนักๆนะ แค่ skill Lethal เท่านั้นนะครับผมส่วน skill อื่นนะครับมันจะเป็นการทำให้ทีมรอดนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของท่าไม้ตายก็เหมือนกันนะเพราะว่าท่าไม้ตายเนี่ยมันมีการติด stun ด้วยนะครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีไม่โดนด้วยอะไรอย่างนี้เนาะคิดว่าฮานะไม่ใช่สายรอบด้านที่ทำ damage นะครับแต่ว่าเป็นสายรอบด้านที่เอาไว้มาแก้ทางกันโดยเฉพาะนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยฮานะในเวอร์ชัน5ดาวรอบนี้นะเขาเอามาเล่นคู่กับบาเอลนะครับผม ผู้เล่นลองสังเกตดูดีๆนะครับฮานะกับบาเอลใน5ดาวที่มันมาพร้อมกันนี้ skill มันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะ แต่มันก็จะมีแอบขัดใจกันนิดนึงนะครับแปลกๆเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเล่น combo กันได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับถ้าหากว่าใครกดได้นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะว่าไอตัวนี้เอามาแก้ทาง5ดาวสายฟื้นฟูแบบเห็นๆนะครับผม ชัดเจนเลยนะแก้ทางพวกกำแพงเหล็กชัดๆนะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ ไหนๆก็เหลือ50เม็ดแล้วใช่ไหม นะลองกดดูแล้วกันเนาะจะได้ฮานะหรือเปล่า เฮ้ยมี one more one more ได้ตัวไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห